สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการ PunLenKai นะฮะ วันนี้ episode 2 เราจะมาพูดเกี่ยวกับไมโครพลาสติกกันนะฮะ เราจะมาดูว่ามันคืออะไร แล้วมันไม่ดีต่อ environment ของเรายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตัวไมโครพลาสติกกันก่อนดีกว่านะฮะ ไอ้ไมโครพลาสติกเนี่ยมันคือพลาสติกชิ้นเล็กๆนะครับ ที่มันเล็กกว่า 5 มิลลิเมตร 5 มิลลิเมตรขนาดไหนก็เนี่ยเท่านี้ครับ แล้วถามว่าไมโครพลาสติกนี่มาจากไหนล่ะครับ มันก็มาจากขยะพลาสติกของเรานี่แหละฮะ แล้วมันแตกตัวเล็กลง เพราะมันย่อยสลายไม่ได้ แต่มันแตกตัวได้นะฮะ เขา estimate ว่าไอ้จำนวนพลาสติก ไอ้ไมโครพลาสติกเนี่ย มันมีอยู่ที่ 93,000 ตันนะครับ ถึง 236,000 ตัน แล้วไอ้ตัวเลขที่ estimate มาตอนนี้คือนั่นตั้งแต่ปี 2014 นะฮะ ซึ่งมันนานพอสมควรแล้ว ลองคิดดูครับ ไอ้พลาสติกเม็ดเล็กๆไปเล็กๆเนี่ย 230,000 ตันนะฮะ หนัก เอามารวมกันหนักขนาดนั้น มันจะมีพลาสติกเยอะขนาดไหนนะฮะ เยอะมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้ไมโครพลาสติกเนี่ย มันมีหลายไซส์ หลายขนาด หลายส่วนทรง หลาย texture เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะ ว่ามันใหญ่สุดมันคือ 5 มิลลิเมตร แต่ว่ามันสามารถเล็กได้ถึงขนาดเม็ดเลือดแดงของเราเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมานอกเรื่องพูดถึงน้ำยาสีฟันกับยาบ้วนปากของเราแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นรูปยาสีฟันตรงหัวมุมนี่นะฮะ เราจะมา zoom in ว่าให้เห็นว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ที่เห็นเป็นเม็ดเล็กๆในตัวเนื้อยาสีฟันนะครับ สีฟ้าๆเนี่ยฮะ ไอเนี่ยมันเป็นพลาสติกอย่างหนึ่งนะครับ มันช่วยในการขัดฟันเราให้ฟันเราขาวขึ้นสะอาดขึ้นนะฮะ ซึ่งก็คล้ายๆกับน้ำยาบ้วนปากบางยี่ห้อนะครับ เพราะว่าข้างในน้ำยาบ้วนปากพวกนี้ก็เหมือนยาสีฟันนะฮะ เห็นไหมครับ ขนาดข้างในยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากของเราเนี่ย ยังมี particle เล็กๆของพลาสติกปนอยู่ด้วยเลยนะฮะ ไอ้ particle เล็กๆพวกนี้นะครับเขาเรียกว่า microbeads นะฮะ microbeads เนี่ยก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของไมโครพลาสติกนี่แหละครับ เมื่อเวลาผ่านไปหรือ microbeads ไปชนกับอะไรขึ้นมานะครับ microbeads พวกนี้มันก็แตกตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งขนาด microbead ตอนนี้นะครับ มันเล็กอยู่แล้วนะ โอเค แล้วผมจะมาบอกเรื่อง microbeads ในชีวิตประจำวันเรานะครับ คือเวลาเราแปรงฟันเราอาบน้ำหรือเราบ้วนปากเนี่ยนะ microbeads ที่มันลงไปใน drain อะในน้ำทิ้งนะครับ มันประมาณ 100,000 เม็ด อันนี้นี่คือ estimate นะฮะ จาก ผลงานวิจัยเดี๋ยวผมจะส่งลงลิงก์ไว้ใน description นะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค ไอ้ microbead พวกนี้หลังจากลง drain แล้วเนี่ยมันก็จะไปสู่สารบำบัดน้ำนะครับ การบำบัดน้ำของเราเนี่ยมันมี 2 วิธีใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1. การฆ่าเชื้อโรคนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือการกรองโอเค แล้วการฆ่าเชื้อโรคเนี่ย microbeads เนี่ยมันคือพลาสติกมันคือ particle แข็งๆอ่ะมันคือ particle ของพลาสติกนะครับ มันไม่มีชีวิต เราจะไปฆ่ามันเราจะไปใส่ยาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตาย แล้วมันก็ไม่หายไปไหน เพราะว่ามันเป็นแค่พลาสติกนะฮะโอเค แล้วการกรองล่ะ คือเหมือนที่ผมบอกตอนแรกเนี่ย microbeads นี่มันเล็กมากนะครับ คือระบบฟิลเตอร์ที่ไหนเนี่ยมันไม่สามารถกรองได้ เพราะเวลาเราบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราบำบัดในปริมาณเยอะๆนะฮะซึ่งเราจะมากรองแบบทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ฮะ ในที่สุด microbeads เนี่ยมันก็ผ่านไอตัวฟิลเตอร์การฟิลเตอร์กรองเนี่ยแหละ แล้วก็ลงไปในแหล่งน้ำในธรรมชาติในที่สุดนะฮะ แล้ว microbeads ที่ไหลเข้ามาสู่แหล่งน้ำมันก็ถูกเก็บสะสมสะสมอยู่ในธรรมชาตินี่แหละครับ โอเค งั้นเรากลับเข้ามาสู่เรื่องไมโครพลาสติกเหมือนเดิมนะฮะ รูปถัดไปนะครับมาจาก National Geographic นะฮะ อันนี้คือเป็นรูปที่เขาถ่ายจากแหล่งน้ำในฮาวายนะฮะ แล้วเขาก็เอามาใส่ในกล้องจุลทรรศน์ฉายแสงเนี่ยดูว่าเนี่ยในน้ำเนี่ยโหมีพลาสติกเยอะมากนะไอ้เล็กๆพวกเนี้ยแล้วเห็นไหมมันมีติดปลามาตัวหนึ่งด้วยครับ แต่คุณลองนึกดูว่าถ้าในตามแนวชายหาดเนี่ยมันพลาสติกในน้ำเยอะขนาดเนี้ยนะฮะ ผมว่าไอ้พวกสัตว์พวกนี้เวลามันใช้ชีวิตมันคงใช้ชีวิตยากขึ้นเยอะเลยนะฮะ ซึ่งมันใช้ชีวิตยากขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าตามปลาที่ตายตามชายหาดเนี่ยฮะแล้วนกที่ตายเนี่ยฮะมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเอามาผ่าท้องดูว่าในกระเพาะในตัวปลานี่มีอะไรทำไมมันตาย เยอะขนาดนี้ปรากฏผ่าออกมาเห็นที่เห็นแต่แรกเลยฮะคือเศษพลาสติกเศษขยะเนี่ยไมโครพลาสติกล้วนๆเลยครับในท้องของสัตว์พวกเนี้ยนะฮะซึ่งมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับไอ้ไมโครพลาสติกพวกนี้บางทีมันก็ติดอยู่ตามในใต้ท้องทะเลนะฮะแล้วซึ่งพวกปลาใหญ่ๆที่กินเข้าไปอย่างเช่นปลาวาฬนะฮะมันก็จะไปสะสมอยู่ตามกระเพาะอาหารตามอวัยวะของมันพวกนี้ฮะแต่ว่าแล้วมันก็จะตาย ซึ่งมันก็เคยมีเคสออกมาแต่ไม่เยอะมากนะยังไม่เยอะมาก แต่สักพักหนึ่งนะฮะพอไมโครพลาสติกมันเล็กเมื่อไหร่ แล้วมัน airborne นะฮะผมว่าอันนี้น่ากลัวตอนมัน airborne คือสมมติถ้าไอ้พลาสติกเนี่ยมันขึ้นไปอยู่บนชั้นบรรยากาศเนี่ยคราวนี้มันไปได้ทั่วโลกแล้วตั้งแต่จากกรุงเทพมาแคนาดาไปนู่นไปนี่ในป่าเนี่ยครับไปได้หมดไอ้ไมโครพลาสติกถ้ามันอยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ย ถ้ามันตกลงมานะครับ ตกมาตามฝนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในดินแล้วใช่ไหมฮะ คืออย่างเงี้ยไมโครพลาสติกเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วโลกแล้ว มันไม่มีที่ไหนที่ไม่มีไมโครพลาสติกครับ อันนี้เราก็รองานวิจัยว่า ถ้าไอ้ต้นไม้ปลูกต้นไม้ในดินที่มีไมโครพลาสติกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราต้องดูไป แล้วไอ้ตัวไมโครพลาสติกเนี่ยมันจะส่งผล ต่อสารเคมีในพวกต้นไม้พวกนี้อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ episode ที่ 3 ผมจะมาพูดถึงที่มาของไมโครพลาสติกแล้วก็ เอฟเฟกของไอตัวไมโครพลาสติกต่อร่างกายของเรานะครับ ต่อ อวัยวะภายในของเรานะฮะ แต่วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ